เอาละนะครับมาดูสักแนวหนึ่งมาดูสักแนวหนึ่งนะครับแนวนี้เป็นแนวออกบอกนะครับบอกแรงลัพธ์มาเลยแล้วเราก็ใช้แรงลัพธ์เนี่ยในการหา ใช้แรงลัพธ์ในการ หาอ่าแรงอีกแรงหนึ่งแรงอีกแรงหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ครับพระเอกของเรามีอีกแล้วครับนี่ครับดูแค่ keyword ก็พอนะครับอ่า determine นะครับ ค่าของ magnitude กับ direction ขนาดและก็ direction theta นะครับ ของแรง เอฟ บี เห็น เอฟ บี ไหมฮะ เอฟ บี อยู่ไหนเอ่ยนะครับ เอฟ บี นะครับและก็มุมเซตาครับและก็มุมเซตาถ้าถ้าถ้าแรงลัพธ์ออกมา along the positive y แสดงว่าแรงลัพธ์เสร็จซับปั๊บแป๊บนี่ครับผมเมื่อคิดคำนวณออกมาเสร็จปั๊บจะมีแรงลัพธ์เนี่ยออกมาเป็นแรงลัพธ์เนี่ย เอฟ อาร์ นะครับแรงลัพธ์ เอฟ อาร์ อยู่ positive y นะครับอยู่ positive y เอฟ อาร์ เนี่ยอ่ะอยู่ positive y ถามหาฮะถามหาถามหา อ่ะบอกกันไว้ด้วยว่าแรงลัพธ์ตัวนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตัน คำถามก็คือว่าไอ้แล้วอินเว้ยนะครับเพื่อนๆที่เคารพรัก แล้วไอ้แรง เอฟ บี แล้วก็เซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอฟ บี กับเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่าถ้าแรงลัพธ์นะครับแรงลัพธ์อย่างนี้ก็แตกแรงดีกว่าแตกแรงดีกว่านะครับ อ่ะลืมลืมนะครับผมเผื่อคนไหนทำเสร็จแล้วนะครับเผื่อคนไหนทำเสร็จแล้วนะครับก็ไอ้มุมเซตานี่ครับมุมเซตานะครับถ้าคิดออกมาเสร็จปั๊บเสร็จซับนะเสร็จสับนะครับก็จะได้ประมาณ หกสิบแปดจุดหก องศานะครับไอตัว เอฟ บี นี่ครับ เอฟ บี ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าร้อยหกสิบ นิวตันไอ้ยะไอ้ยะใช่ใช่นะครับ ไอ้อ่าโอเคโอเค เอาละนะครับแล้วก็ตั้งแกนครับผมตั้งแกนเหมือนเดิมนะครับผมมาตั้งแกน อ่ะคนไหน เราเราพยายามทำ ตั้งใจนะครับตั้งใจว่าจะเอาข้อสอบเนี่ยให้มันเยอะๆนะครับเพื่อ คนที่เขาชอบตะลุยโจทย์นะครับเขาจะได้มานั่งฟังแล้วก็นั่งทำไปเรื่อยๆเพื่อไม่รู้ว่าเหงานะครับไม่รู้จะไปตะลุยโจทย์กับใครก็มากับเราก็ได้นะครับผมอ่า ตัวนี้มีค่าเท่ากับสามสิบองศานะครับตัวนี้มีค่าเท่ากับเซตาอันนี้ เอฟ บี ครับ เอฟ บี และนี้ก็คือ เอฟ เอ มีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยนิวตันเจ็ดร้อยนิวตัน ขออนุญาตลบตัวนี้ออกเนาะนะครับขออนุญาตลบตัวนี้ออกนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยคำตอบของเรา ขออนุญาต ครับผมทุกท่านครับเมื่อมาถึงตรงนี้เราก็ทำท่านะครับทำท่าเหมือนมีความรู้แล้วก็แตกแรงสักหน่อยหนึ่งแตกแรงสักหน่อยหนึ่ง แรงขึ้นสองหนึ่ง ตัว เอฟ เอ นะครับแตกออกมาแตกออกมาในแนวแกน x ก็จะกลายเป็น F A X F A X มีค่าเท่ากับเจ็ดร้อย ไซน์สามสิบ องศาอืมเจ็ดร้อยไซน์สามสิบองศา เสร็จปั๊บทุกท่านครับเราก็แตกลงไปเป็น F A Y ก็กลายเป็นนะครับ F A Y มีค่าเท่ากับครับเจ็ดร้อยนะครับ cos สามสิบ เจ็ดร้อย cos สามสิบใกล้มุมใช้ cos นะครับมาดู F B ครับ F B ก็จะกลายเป็น F B X ก็มีค่าเท่ากับ F B cos เซตาแต่ขึ้นไปตามแนวแกน y นะครับ อ่ะ แต่ขึ้นไปตามแนวแกน y ก็จะกลายเป็น F B นะครับ F B Y มีค่าเท่ากับ F B sin เซตา F B sin เซตาโอ้รกจังเลยนะครับรกจังเลย มาดูครับมาดู ไอ้แรงลับนี่ครับแรงลับเนี่ยทั้งหมดออกมาเนี่ยในแนวแกนนะครับในแนว แรงลับที่ออกมานะครับแรงลับที่ออกมาในแนวนี้นะครับ ไม่มีเลยเนื่องจากแรงลับขึ้นไปในทิศทางแกน y อย่างเดียวทิศทางแกน y อย่างเดียว แสดงว่าซิกมา ซิกมา F แรงลับบางคนก็ใช้เป็น F R X นะครับบางที่นะครับก็จะใช้เป็นแรงลับเป็น x เฉยๆเนาะนะครับบางครั้งใช้ตัวเข้มบางครั้งใช้หมวกนะเพราะฉะนั้นนะครับก็ก็ก็สุดแล้วแต่ทุกท่านนะครับสุดแล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับสุดแล้วแต่ทุกท่าน ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับศูนย์ครับมีค่าเท่ากับศูนย์อ่ะมีค่าเท่ากับศูนย์ อ่ะให้ตัวนี้เป็นเป็นบวกสักเล็กน้อย ก็จะแสดงว่าไอ้เจ็ดร้อย ไซน์สามสิบ ลบนะครับลบ F B cos เซตา cos เซตามีค่าเท่ากันกับศูนย์มีค่าเท่ากันกับศูนย์แสดงว่าไอ้ F B นะครับ F B cos เซตาก็มีค่าเท่ากันกับมีค่าเท่ากันกับ ไซน์สามสิบ หนึ่งส่วนสองนะครับอ่าไซน์สามสิบ หนึ่งส่วนสอง สามร้อยห้าสิบ นิวตันสามร้อยห้าสิบนิวตันสามร้อยห้าสิบนิวตันนะครับ มาดูกันครับว่า ชิดแรงขึ้นเป็นบวกนะครับซิกมา F R Y นะครับ F R Y F R Y ขอใช้อย่างนี้เลยนะครับ โจทย์บอกมาคือเสร็จซับเสร็จเสร็จสับเนี่ยจะได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตัน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันก็มีค่าเท่ากับ F B นะครับ เอฟ บี sin เซตาไปบวกอยู่กับนะครับ เอฟ เอ cos สามสิบนะครับ เอฟ เอ cos สามสิบ เอฟ เอ cos นะครับ เอฟ เอ cos สามสิบ เสร็จสับครับเสร็จสับแก้สมการออกมาเนี่ยขออนุญาตขออนุญาต ย้ายข้างนะครับย้ายข้างสมการเนาะน่าจะพอทำได้นะครับ น่าจะพอทำได้ เอฟ เอ ก็คือเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย เจ็ด เจ็ด เจ็ดร้อย cos สามสิบย้ายออกมาลบนะครับเหลือ เอฟ บี sin เซตา อ่ะ เอฟ บี sin เซตาก็เลยจะมีค่าเท่ากับครับมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับแปดร้อยเก้าสิบสามนะครับ แปดร้อยเก้าสิบสามจุดแปด แปดร้อยเก้าสิบสามจุดแปด ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ ให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับให้ตัวนี้เป็นสมการที่สอง ให้เป็นสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองครับ จับหารกันนะครับจับหารกันนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับอ่าเอาสมการที่สองหารสมการที่หนึ่งนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ บี sin เซตาส่วนนะครับ เอฟ บี cos เซตาตัดตัดเหลือเป็น tan เซตาก็คือนะครับสมการที่สอง แปดร้อยเก้าสิบสามจุดแปด หารด้วยนะครับสามร้อยห้าสิบ ทุกทุกท่านครับกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะครับก็จะได้เซตาออกมานะครับเซตาออกมามีค่าเท่ากับ หกสิบแปดจุดหก องศาครับ หกสิบแปดจุดหก องศาทันเนาะนะครับทุกท่านยังจำได้ไหมไซน์ส่วน cos นะครับมีค่าเท่ากับ tan เดี๋ยวกด arc tan ออกมาก็จะได้เซตาลองกดดูนะครับและก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งเมื่อเอาค่าเซตาเนี่ยไปแทนค่าในสมการไหนก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบเอาไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งหรือสมการที่สองก็ได้แล้วแต่ชอบก็ได้ ก็จะได้มุมเอาก็จะได้ เอฟ บี ออกมาครับมีค่าก่อนหน้านี้เลยก็คือเก้าร้อยหกสิบนิวตันเดี๋ยวการกดเครื่องคิดเลขเนี่ยเรา เราคงไม่พาทำนะครับมันมันจะยาวเกินไปมันจะยาวเกินไป ก็ตัวนี้ก็เป็นคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับอ่าอยากให้เห็นว่าถ้าแรงลัพธ์มันอยู่ตามแนวแกนใดแกนหนึ่งเนี่ยอ่าสมมุติแรงลัพธ์อยู่ตามแนวแกน y นะครับก็แสดงว่า แรงลัพธ์สุทธิออกมาแนวแกน y ก็แสดงว่าซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับซิกมา เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับศูนย์ ก็ถ้าคำนวณออกมาและตัวแปรสองมิติอย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวจับหารกันได้ค่ามุมเซตาแน่นอนนะครับได้ค่ามุมเซตาแน่นอนสำหรับข้อนี้คิดว่าจะไม่ยาวมากนะครับยาวจนได้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้อต่อไปครับผมครับสวัสดีครับ